มึงดูนี่ดิเขาว่าเดี๋ยวนี้ลงทุนไวอะได้เปอร์เซ็นต์ได้กำไรอะไรไวก็ไม่รู้อะดูดิคนเนี้ยรุ่นเดียวกันเราแต่มีเงินไปนู่นไปนี่อะมึง
ลงทุนกับเราสบายใจ โห ดอกเบี้ยหนึ่งหมื่นเลยเหรอวะ เฮ้ย นี่มันบัญชีบุคคลนี่หว่า เกือบโดนหลอกแล้วไหมล่ะ
รู้ทันมิจฉุกคิดก่อนลงทุน